หลวงพี่ข้าวบูดกับนางงาม ในสมัยพุทธกาลมีนางงามเหมือนกันนะครับแต่นางงามในสมัยนั้นไม่มีการประกวดเหมือนเช่นปัจจุบันไม่มีค่ายไม่มีสปอนเซอร์เขาสืบตำแหน่งกันทางสายเลือด ค่าตัวนางงามสมัยนั้นกับสมัยนี้จะสูงต่ำกว่ากันอย่างไรนั้นเปรียบยากรู้แต่ว่าสิริมาเธอมีค่าตัววันละ 1,000 กหาปณะ มีเพียงพระราชาและมหาเศรษฐีเท่านั้นที่มีโอกาสได้เชยชิด ส่วนการเรียกตัวนั้นแตกต่างกันมากเพราะสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์มือถือ ใครอยากได้นางงามไปนอนด้วยต้องไปหาถึงบ้านเพราะบ้านของเธอนั้นใหญ่โตโอฬาร มีข้าทาสบริพารมากมายเจ้าใหญ่นายโตคนไหนต้องการจะคลายเหงาคลายเครียดหลังจากกรำงานมานาน หรือต้องการเปลี่ยนรสชาติจากแม่อีหนูมาชิมของใหม่ก็ต้องเอารถประดับอย่างสวยงามไปรับนางงามจนถึงบ้าน ข้อดีข้อด้อยของสมัยโน้นกับสมัยนี้มันแตกต่างกันเพราะสมัยนั้นเขาทำกันอย่างเปิดเผยไม่มีหน้ากากเหมือนอย่างเช่นสมัยนี้ เขายอมรับว่าตำแหน่งนางงามนี้เป็นตำแหน่งของหญิงงามที่มีไว้ให้ชายเชยชมและก็มีเกียรติในวงสังคมชั้นสูง แต่สมัยนี้กลับลับลับหล่อล่อไม่กล้าหาญชาญชัยเปิดเผยอย่างสมัยโน้น ทั้งที่การนี้ก็เพื่อเศรษฐีเหมือนกันเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเป็นของเล่นของคนร่ำคนรวยเขา สิริมาเป็นนางงามของกรุงราชคฤห์แต่ก็เป็นที่รู้จักของแคว้นอื่นๆด้วยเธอเป็นน้องสาวของหมอชีวกโกมารภัจแต่เพราะความที่นางงามสืบกันโดยสายเลือดโชคร้ายไปหน่อยที่หมอชีวกโกมารภัจดันไปเข้าท้องนางงาม หลังคลอดออกมาเขาเห็นเป็นเด็กชายจึงถูกนำไปทิ้งพระเจ้าพิมพิสารจึงเก็บไปเลี้ยงไว้เมื่อโตขึ้นก็ส่งให้ได้เรียนเหมือนลูกผู้ดีทั้งหลายในสมัยนั้น หมอชีวกโกมารภัจเลือกเรียนวิชาแพทย์จนในที่สุดกลายเป็นนายแพทย์ที่มีชื่อเสียงสถานแผ่นดินชมพูทวีป ความเก่งกล้าสามารถถูกร่ำลือและเป็นเยี่ยงอย่างของหมอของแพทย์มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ส่วนสิริมาเกิดเป็นหญิงก็ไม่ทราบว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่วิญญาณเธอมาจุติในท้องของนางงาม จึงต้องครองตำแหน่งโดยไม่ต้องสวมมงกุฎแทนมารดาพอโตขึ้นก็เป็นที่ปรารถนาของเศรษฐีมีกระตังที่ขี้เหงาทั้งหลายจะให้จ่ายค่าตัวเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยง ผ่านชายมากี่คนก็ตามค่าตัวก็ไม่เคยตกกว่าวันละ 1,000 กหาปณะ จึงทำให้มีฐานะที่ร่ำรวยมากคนหนึ่งของเมืองราชคฤห์ ถึงแม้สิริมาจะมีอาชีพเป็นนางงามแต่เธอก็มีบุญวาสนาเก่าส่งเสริมจึงได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา การที่ได้บรรลุธรรมก็เกิดเนื่องเพราะอาชีพของเธอพาไป นางอุตราเป็นลูกสาวของเศรษฐีผู้มั่นคงในพระรัตนตรัยคนหนึ่งเธอบรรลุพระโสดามาตั้งแต่เป็นเด็กสาวรุ่น แต่โชคร้ายเป็นหน่อยถึงคราวแต่งงานกลับไปแต่งงานกับคนนอกศาสนาผู้รังเกียจพระพุทธเจ้า เธอจึงมีจดหมายไปถึงปุณณเศรษฐีผู้เป็นพ่อคร่ำครวญถึงชีวิตที่ถูกกักขังเหมือนทาสจะหาโอกาสทำบุญใส่บาตรสักครั้งก็ยังทำไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้พ่อน่าจะเอามีดมากรีดหน้าให้เสียโฉม ยังจะดีเสียกว่าการส่งให้เธอมาอยู่ในตระกูลนอกศาสนาเช่นนี้ ฝ่ายปุณณเศรษฐีผู้เป็นพ่อได้รับจดหมายจากลูกสาวเกิดสงสารเห็นใจเป็นที่สุดจึงคิดหาอุบายได้ข้อหนึ่งส่งเงินให้นางอุตรา 10,000 กหาปณะมีจดหมายสั่งความว่า อุตราลูกพ่อพ่อเสียใจมากที่ตัดสินใจผิดลูกจึงมาอยู่กับตระกูลมิจฉาทิฏฐิเห็นป่านนี้นี่ถ้าไม่ไปฟังพวกเพื่อนๆมันยุเห็นดีเห็นงาม พ่อคงไม่ยอมให้เจ้าแต่งงานกับเขาหรอกแต่แรกพ่อก็นึกถึงข้อนี้เช่นกัน ว่าตระกูลเขาไม่รู้จักพระไม่รู้จักเจ้าถ้าลูกไปอยู่ด้วยก็คงลำบาก แต่พวกเพื่อนของพ่อต่างก็อ้อนวอนเพื่อเห็นแก่หน้าเศรษฐีนี่นับว่าเป็นโทษของความไม่เป็นตัวของตัวเองแท้ๆแต่เอาเถอะ ไหนๆก็เป็นมาถึงขนาดนี้เราจะเอาอดีตกลับคืนมาไม่ได้แล้วพ่อจึงส่งเงินมาจำนวนหนึ่งให้ลูกไปติดต่อนางสิริมาผู้เลอโฉมจ้างเขามาเป็นเมียแทนลูกสัก15 วัน เขาคิดวันละ 1,000 กหาปณะถึงแม้จะมีราคาแพงแต่พ่อก็เห็นว่ามันคุ้มค่ากับการแลกอิสระสักครึ่งเดือน เมื่อเจ้าลูกเขยพ่อเห็นคนสวยปานนั้นคงไม่ปฏิเสธหรอกหลังจากนั้นลูกจงหาโอกาสทำบุญให้ทานรักษาอุโบสถศีล และนั่งสมาธิภาวนาเถิดเงินทองของนอกกายอยู่ในโลกอีกไม่นานเราก็ต้องตายทิ้งมันไปหมดลูกอย่าได้เสียดายเงินจำนวนนี้เลย นางอุตราได้รับจดหมายและเงินจำนวนดังกล่าวจากพ่อก็ดีอกดีใจนักหนาจึงไปรับนางสิริมามาให้สามีของตัวเองพลางบอกถึงจุดประสงค์ดังกล่าว ฝ่ายสามีของนางพอเห็นรูปร่างหน้าตาของนางสิริมาก็นึกรักจึงตกลงตามอย่างว่าง่าย ตั้งแต่วันนั้นนางอุตราจึงตระเตรียมปารำหุงข้าวหุงปลาเป็นการใหญ่ เดินทางไปวัดเวฬุวันด้วยตัวเองกราบทูลนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกษุ ให้ไปรับภัตตาหารที่บ้านทุกวันจนถึงวันมหาปวารณาเป็นเวลากึ่งเดือน ก็ได้รับพระเมตตาจากพระพุทธองค์ด้วยดีซึ่งถือเป็นกรณีพิเศษเพราะโดยปกติพระพุทธเจ้าจะไม่รับนิมนต์ใครไปรับภัตตาหารซ้ำกันหลายๆวัน มาวันหนึ่งหลังจากที่นางสิริมาเข้ามาอยู่ในครอบครัวของนางอุตราแล้วเศรษฐีหนุ่มผู้เป็นสามีของนางอุตราก็คิดว่า ไหนลองดูแม่อุตราหน้าโง่หน่อยสิอยู่ดีกินดีมีสุขบนกองเงินกองทองถึงป่านนี้ยังไม่ชอบ กลับเห็นว่าการได้ทำอาหารเลี้ยงพวกสมณะหัวโล้นดีกว่างี่เง่าแท้เมียเรา คิดดังนั้นผู้เป็นสามีจึงไปยืนอยู่ที่หน้าต่างแล้วก็มองลงไปเห็นนางอุตรากำลังคลุกอยู่ในครัวจนตัวดำมอมแมม ผู้เป็นสามีจึงหัวเราะแล้วก็หลบเข้าไปข้างใน ฝ่ายนางสิริมาเข้ามาอยู่ในบ้านในฐานะเมียเช่าก็ลืมตัวคิดว่าตัวเป็นเจ้าของบ้านเมื่อเห็นสามีชั่วคราวมีอาการนั้นก็นึกหึงหวง จึงเดินไปยืนมองที่หน้าต่างก็เห็นนางอุตรากำลังง่วนอยู่กับการทำกับข้าว เกิดความอิจฉาหึงหวงจนเลือดขึ้นหน้าคิดว่าเพราะนางคนนี้แน่ที่ทำให้สามีของเราแสดงอาการแปลกๆเดี๋ยวเถอะแม่จะเอาน้ำมันเดือดพล่านรดให้เสียโฉมเลย คิดดังนั้นนางก็เดินลงจากคฤหาสน์ตรงไปที่ปรำพิธีเอาทัพพีตักน้ำมันที่กำลังเดือดพล่านบนเตาแล้วเดินตรงไปหานางอุตรา นางอุตราเห็นดังนั้นแทนที่จะโกรธหรือกลัวนางกลับคิดว่าเพื่อนของเราคนนี้ช่างดีกับเราเหลือเกินหากนางไม่ช่วยรับหน้าที่เราก็ไม่สามารถประกอบการกุศลเห็นป่านนี้ได้ หากจะเปรียบกับคุณความดีของนางจักรวาลก็แคบไปด้วยความจริงใจของเรานี้ หากเรามีความโกรธต่อเพื่อนของเรา ก็ขอให้น้ำมันที่นางรดลงบนหัวจงลวกเราเถิดถ้าเราไม่โกรธขอให้น้ำมันนั้นจงกลับกลายเป็นน้ำเย็นเถิด เมื่อคิดดังนั้นก็ไม่ได้เบี่ยงตัวหลบ น้ำมันที่นางสิริมาสาดเข้ามาใส่กลับเย็นเหมือนน้ำที่ตักจากบ่อนางสิริมาคิดว่าน้ำมันเย็นในระหว่างทาง จึงกลับไปตักมาอีกฝ่ายพวกนางทาสีคนรับใช้ของนางอุตราเมื่อเห็นเช่นนั้นก็โกรธแทนนายต่างพากันทิ้งการงานของตนวิ่งเข้ามาจับนางสิริมาไว้ แล้วก็ช่วยกันทุบบ้างถีบบ้างตีบ้างจนนางสิริมาล้มลง นางอุตราห้ามก็ไม่มีใครฟังจึงต้องเข้าไปดึงคนนั้นคนนี้ออก นางสิริมาจึงรอดพ้นจากการถูกรุมประชาทัณฑ์จากนั้นเธอก็พาไปอาบน้ำแต่งตัวเสียใหม่ โดยที่ไม่ได้แสดงอาการโกรธตอบแม้สักนิดเหมือนแม่ซึ่งไม่โกรธลูกน้อยที่ทุบตีตัวเองอย่างไรก็อย่างนั้น นางสิริมาเมื่อประสบเข้ากับเหตุนี้จึงรู้สึกสำนึกตัวเกิดความรู้สึกเคารพนับถือนางอุตราขึ้นมาทันทีคิดว่าตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็นคนที่ใจดีปานนี้เราทำร้ายเขาแท้ๆแต่กลับมาช่วยเหลือเราถ้าหากเราไม่กราบขอขมาบุคคลเช่นนี้แผ่นดินคงไม่สามารถรองรับคนชั่วอย่างเราได้ คิดได้ดังนั้นนางสิริมาจึงก้มลงกราบแทบเท้าของนางอุตรากล่าววิงวอนขอโทษทั้งน้ำตา คุณนายจ๋าโปรดยกโทษให้ดิฉันผู้หน้ามืดใจบอดด้วยเถิดเจ้าข้า หากคุณนายไม่ยกโทษให้ดิฉันคงนอนตายตาไม่หลับแน่เจ้าข้า สิริมาฉันยกโทษให้เธอไม่ได้หรอกถ้าหากพ่อของฉันยกโทษให้นั่นแหละฉันจึงจะยินยอมยกโทษให้ ข้อนั้นไม่ยากหรอกเจ้าค่ะดิฉันจะไปกราบขอโทษต่อท่านเศรษฐีปุณณะเองค่ะ สิริมาท่านปุณณะเป็นพ่อในวัตตะถ้าพ่อในวิวัตตะยกโทษให้ซีฉันจึงยอมยกโทษให้ ก็ใครเล่าคะที่เป็นคุณพ่อในวิวัตตะของคุณนายโปรดบอกมาเถิดเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวันพระองค์เสด็จมารับบิณฑบาตที่นี่ทุกวัน ถ้าเธอจะขอโทษพระองค์ท่านก็จงตระเตรียมเครื่องสักการะบูชามาที่นี่ในวันพรุ่งนี้เถิดนั่นแหละคือพ่อในวิวัตตะของฉันละ เจ้าค่ะวันพรุ่งนี้ดิฉันจะจัดเตรียมเครื่องสักการะบูชาและเตรียมอาหารมาถวายด้วยค่ะ หลังจากกราบลานางอุตราแล้วนางสิริมาก็กลับไปคฤหาสน์ของตนเองสั่งให้คนใช้ตระเตรียมดอกไม้ของหอมอาหารข้าวหวานทุกชนิด พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็พากันมาที่บ้านนางอุตราแต่เพราะความที่ตนไม่เคยเข้าใกล้พระจะทำอะไรก็เคอะเขินไปหมด นางอุตราเห็นเช่นนั้นก็รับไปจัดแจงให้สิ้น หลังจากพระพุทธเจ้าและหมู่ภิกษุสงฆ์ฉันเสร็จทำการอนุโมทนาแล้ว นางสิริมาก็เข้าไปกราบพระพุทธองค์กล่าวคำขอขมาลาโทษแล้วเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ทรงทราบ องค์พระบรมศาสดาทรงตรัสสรรเสริญนางอุตราเป็นอเนกประการตรัสวิธีการเอาชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธว่าเป็นการกระทำของบัณฑิต เสร็จแล้วก็ประทานธรรมเทศนาสั่งสอนนางสิริมาให้เกิดความรู้ความเข้าใจในชีวิตให้ตั้งตนอยู่ในโลกด้วยความไม่ประมาท ให้รู้จักประโยชน์ของทานศีลและภาวนาและโทษของการทำชั่วทั้งหลายอันเป็นมูลเหตุพาตนสู่นรกหลังจากตายแล้ว หลังจบเทศนาแล้วนางสิริมาก็บรรลุเป็นพระโสดาบันคือมีความรู้ความเข้าใจในชีวิตในพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานางสิริมาก็นิมนต์พระไปรับบิณฑบาตที่บ้านวันละ8 รูปเรียกว่าอัฏฐกภัตนางจะปรุงอาหารเลิศรสถวายพระทุกวันด้วยมือของนางเองกล่าวกันว่านางถวายจนพูนบาทอาหารที่ถวายให้พระรูปหนึ่งสามารถฉันได้ถึง4 รูปเสียงลือเสียงเล่าอ้างก็ดังไปในหมู่ภิกษุผู้เป็นปุถุชน พระรูปหนึ่งที่เคยไปรับบิณฑบาตมาจากบ้านนางสิริมาได้เล่าให้เพื่อนภิกษุผู้มาจากต่างถิ่นฟังว่า ท่านเอ๋ยถึงแม้ข้าวปลาอาหารของนางจะอร่อยเลิศรสแต่ก็ยังไม่เท่ากับการได้เห็นตัวของนางหรอกเพราะนางช่างสวยงามปานนางเทพธิดาใครได้เห็นแล้วไม่ตะลึงเป็นไม่มี พระอาคันตุกะรูปหนึ่งเมื่อได้ฟังคำพรรณนาคุณสมบัติของนางสิริมาเท่านั้นก็เกิดความรักขึ้นโดยยังไม่ทันได้เห็นตัวจริงจึงไปบอกพรรษาของตนเทียบเคียงกับพรรษาของพระรูปอื่น ก็ได้รับคำรับรองว่าวันพรุ่งนี้เป็นวาระที่ตนจะได้ไปรับบิณฑบาตจากมือของนางสิริมา เพียงรู้ว่าพรุ่งนี้จะได้เห็นนางสิริมาเท่านั้นพระก็นอนไม่หลับทั้งคืนนั่งคิดนอนคิดเดินคิด คิดถึงแต่นางสิริมาเมื่อไหร่หนอจะสว่างสักทีค่ำคืนนี้ไฉนยาวนานเหลือเกิน พอรุ่งขึ้นยังไม่สว่างดีพอพระรูปนั้นก็คว้าบาตรและจีวรมุ่งตรงสู่บ้านนางสิริมาชาวบ้านเขายังไม่ตื่นท่านก็ยืนรออยู่ที่ประตูบ้านจนสว่างแล้วพระรูปอื่นจึงมาสมทบรวมเป็น8 รูป สาวใช้ก็เปิดประตูนิมนต์เข้าไปนั่งที่โรงฉันนำข้าวต้มมาถวายก่อน แล้วให้นั่งรอรับข้าวสวยและอาหารซึ่งกำลังปรุงทีหลังนี้เป็นธรรมเนียมของชาวอินเดียในสมัยนั้นคืออาหารมื้อเช้าจะเป็นข้าวยาคูหรือข้าวต้มของไทยเรานี่แหละแล้วเขาจะถวายข้าวปลาอาหารใส่บาตรให้นำไปฉันที่วัดหรือจะฉันที่ไหนในระหว่างทางก็ตามแต่สะดวกพระรับแล้วเดินไปพบศาลาหรือร่มไม้แผ่นหินในระหว่างทางมีน้ำท่าสมบูรณ์อาจนั่งฉันที่นั่นก็ได้ วันนั้นนางสิริมาป่วยเป็นไข้นอนหนาวสั่นจนไม่สามารถทำอะไรได้จึงสั่งคนใช้ปรุงอาหารถวายแทนทุกอย่าง เมื่อถวายแล้วถึงเวลารับพรก็ให้คนใช้ช่วยพยุงออกไปไหว้พระด้วยอาการสั่นเหมือนผีเข้านั่นแหละ พระที่หลงรักพอเห็นตัวจริงดังนั้นก็ยิ่งหลงรักหัวปักหัวปั๊มลึกลงไปอีกคิดขึ้นมาว่าแม่เอ๋ยสวยเหลือเกินเจ็บไข้ได้ป่วยยังสวยถึงป่านนี้หากสุขสบายดีนางจะสวยขนาดไหนหนอ หัวอกหัวใจปั่นป่วนวุ่นวายวาบวิวสวดมนต์ให้พรผิดผิดถูกถูกถึงคราวอุ้มบาตรลุกขึ้นก็จะสวนเซล้มลงด้วยความประมา หลังจากกลับถึงวัดแล้วพระรูปอื่นก็พากันฉันข้าวแต่หลวงพี่ฉันไม่ลงจริงๆเพราะพิษไข้ใจมันกำเริบนำบาตรที่เต็มไปด้วยข้าวสุกวางไว้บนหัวนอนแล้วนอนแซวซึมอยู่อย่างนั้นใครมาชักชวนทำอะไรก็ไม่ฟังทั้งสิ้นเอาแต่นอนทอดถอนใจเหมือนคนไข้หนัก จิตใจมันครุ่นคิดถึงแต่นางยิ่งเห็นนางป่วยก็อยากป่วยไข้แทนนางเสียเหลือเกินอยากช่วยประคับประคองอยากช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำ โออุมเมสริมาเอ๋ยสามเชยช่างน่าสงสารพี่รักพี่หลงนงครานให้เจ้าสำราญทันใจ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงนั่งเขียนกลอนรักออกมาเป็นปึกๆแน่ นี่แหละความรักความหลงพิษสงมันมากนักหนาถึงแม้เป็นสงฆ์องค์ราชาล้วนป่วนอุราเท่ากันไม่เคยรักไม่เคยหลงคงไม่รู้มันหดหูแห้งเหี่ยวโมหันครุ่นคิดละเมอเผลอรำพันใฝ่ฝันพร่ำพรอดยอดรัก พระยังวันเวลาให้ผ่านพ้นไปด้วยอาการนอนซึมที่ศาลาพักแขกเป็นเวลา4 วันโดยไม่กินข้าวปลาอาหารข้าวในบาตรทรงกลิ่นบูดเน่าสนิมขึ้นในบาตรแดงไปหมด ในวันเดียวกันกับที่หลวงพี่ข้าวบูดไปรับบิณฑบาตมานั้นนางสิริมาก็เสียชีวิตลงเพราะพิษไข้ในตอนเย็น ความที่นางเป็นคนสำคัญคนหนึ่งของบ้านเมืองสาวใช้จึงไปกราบทูลให้พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ ท้าวเธอทรงเห็นประโยชน์แก่นักปฏิบัติกรรมฐานจึงได้กำชับให้พวกสาวใช้ปิดข่าวไว้ แล้วเสด็จไปพระเวฬุวันกราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบ พระพุทธเจ้าข้านางสิริมาน้องสาวหมอชีวกโกมารภัจตายเสียแล้วพระองค์จะให้ข้าพระพุทธเจ้าทำอย่างไรพระเจ้าข้า ถวายพระพรมหาบพิตรโปรดให้นำนางไปนอนที่ป่าช้าผีดิบให้คนเฝ้าไว้ให้ดีอย่าให้หมูหมากาไก่และสัตว์ชนิดไหนๆไปทำลายซากศพ เมื่อล่วงถึงวันที่4แจ้งให้อาตมาภาพทราบด้วย เพราะเหตุนี้แหละศพนางสิริมาจึงถูกนำไปนอนอยู่ที่ป่าช้าผีดิบเป็นเวลา4 วัน ซึ่งผิดกับศพของคนอื่นซึ่งตายวันนั้นต้องถูกหามไปเผาวันนั้นไม่มีโอกาสรอวันฟื้นขึ้นมาเล่าเรื่องสวรรค์นรกเหมือนคนไทยเราเป็นมาตั้งแต่โบราณโบราณจนถึงปัจจุบันการจัดงานศพเขาก็ไม่มีอะไรไม่ต้องนิมนต์พระสวดหรือชักผ้าบังสุกุลไม่ต้องเปลืองเงินเลี้ยงแขกไม่ต้องใส่ลงอันวิจิตรยกเว้นพระศพของพระพุทธเจ้าและพระราชาเท่านั้นที่เก็บไว้นานแต่ไม่เกิน7 วัน คราวที่นางอินทิราตายก็เก็บไว้7 วันเช่นกัน พอล่วงเข้าวันที่สี่ศพก็แสดงอาการพองขึ้นอืดผิวหนังแตกเฟะมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาหมู่หนอนพากันไต่ยัวเยียออกจากทวารทั้งเก้าส่งกลิ่นเหม็นตลบ ร่างนั้นนอนกลางแขนขาลิ้นจุกปากในตาถลนอยู่ป่าช้า พระเจ้าพิมพิสารเมื่อได้รับคำกราบทูลถึงความเป็นไปจากราชบุรุษผู้มีหน้าที่เฝ้าศพแล้ว ก็ทรงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์จึงรับสั่งให้ป่าวประกาศให้ชาวราชคฤห์รับทราบโดยทั่วกันว่าให้ไปดูนางสิริมาผู้เลอโฉม ฝ่ายพระองค์ก็รับสั่งให้พเดียงสงฆ์ให้บอกต่อๆกันว่าให้ไปดูนางสิริมาพร้อมๆกันพระภิกษุทั้งหลายก็บอกต่อๆกันจากปากสู่ปาก จนถึงหูของหลวงพี่ข้าวบูด พอหลวงพี่ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจะพาไปดูนางสิริมาก็ถึงกับสะดุ้งไม่เชื่อหูตนถามย้ำอีกว่าอะไรนะพูดใหม่สิ พระที่ไปบอกจึงพูดซ้ำอีกว่า พระพุทธเจ้าชักชวนหมู่ภิกษุให้ไปดูนางสิริมาขวัญใจของท่านยังไงเล่าชัดหรือยัง หลวงพี่ข้าวบูดรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วอาการป่วยหายเป็นปลิดทิ้งรีบเทข้าวบูดออกจากบาตรล้างเช็ดจนสะอาดแล้วใส่ถลกนั่งรออยู่ที่ศาลาก่อนใครๆพอได้เวลาแล้ว พระศาสดาก็เสด็จดำเนินไปป่าช้าพร้อมกับหมู่ภิกษุสงฆ์ภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา พระราชาพร้อมบริวารประทับรออยู่ก่อนแล้วโดยคนที่ไปดูก็พากันล้อมซากศพนั้น แบ่งเป็นกลุ่มๆพระศาสดาและภิกษุก็อยู่กลุ่มหนึ่งภิกษุณีก็แยกออกเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อุบาสกอุบาสิกาก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งพระราชาและราชบริพารก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งทั้งชาวเมืองราชคฤห์พากันมาเต็มป่าช้าราวกับมีมหรสพ เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จถึงแล้วก็ตรงไปที่ซากศพนางสิริมาตรัสถามพระเจ้าพิมพิสารว่า มหาบพิตรนี่เป็นใครกันหรือมานอนอยู่ที่นี่ นางสิริมาสาวงามที่สุดของเมืองราชคฤห์พระเจ้าข้าค่าตัวของนางสูงนักใครๆก็ปรารถนาได้เชยชม ถวายพระพรขอพระองค์รับสั่งให้ราชบุรุษป่าวประกาศว่าใครอยากได้นางสิริมาไปครองโปรดนำทรัพย์มา 1,000 กหาปณะจะได้ครอบครองนางตลอดชีวิต พระราชาก็รับสั่งให้ราชบุรุษประกาศไปตามนั้นผู้คนที่พากันมาดูเต็มป่าช้าก็หามีใครยื่นความประสงค์เป็นเจ้าของนางสิริมาไม่พระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้ลดราคาลงอีกจาก1,000เหลือ500จนกระทั่งลดลงเหลือเพียง1 กหาปณะก็หาได้มีใครยื่นความประสงค์รับไม่จึงรับสั่งว่า เอายกให้ฟรีๆใครจะเป็นเจ้าของนางสิริมาก็เชิญเอาไปเลย ถึงป่านนี้ก็หามีใครรับเอาไปไม่ พระราชากราบทูลว่าพระเจ้าข้าแม้ยกให้เปล่าๆก็ไม่มีใครอยากได้พระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงดูหญิงซึ่งเป็นที่รักและหลงไหลของมหาชนแต่ก่อนผู้มีทรัพย์จ่ายเงินให้นาง1,000ก็ได้ชัยชมกับนางวันหนึ่งบัดนี้แม้ยกให้เปล่าๆก็ไม่มีคนต้องการรูปสวยงามเห็นป่านนี้ถึงความสิ้นและความเสื่อมแล้ว ภิกษุทั้งหลายเธอจงดูอัตภาพนี้เถิด ตั้งแต่วันนั้นหลวงพี่ข้าวบูดก็เบากายเบาใจตั้งหน้าปฏิบัติกรรมฐานเริ่มตั้งจิตติดตามดูความเสื่อมสิ้นของอัตภาพนี้จนที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งนับว่าเป็นหนี้นางสิริมาจริงๆ